อ้าวนะครับลูกวันนี้ก็มาส่งตู้ลูกค้าให้มาลองเชื่อมเหล็กนะพี่น้องเร่งจำเลย ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับโอ้เอาหลักเงาเบิ้งเอาหลักเงาแดดดีๆนี่ นี่นะครับเร่งไปเท่าไหร่นี่
หกร้อย
เออ
แอมเกีย
ตู้เชื่อมหกร้อยแอมป์จำเลยครับพี่น้อง สาม channel อีกต่างหากคนนะเบิ่งนะมันกระพริบนะหกร้อยสอง
เล็กเล็กแล้วสิหมด
อ่าเอาจะเชื่อมเลยเนี่ยอินเวอร์เตอร์
เสื่อมเล็กแล้วสิหมดเป่า
ใส่แบตน้ำพร้อมพี่น้องนะ แบตน้ำด้วยนี่ อ่าแผงกินโกะสี่แผง
คุณนะเจ้าว่ามันบ่เห็น
สามร้อยสามสิบสามร้อยสามสิบสามร้อยนะครับผมนี่ อ่า ขนาดก็ไม่ได้เยอะสามพันพีหกพี่น้องเบิ้งพี่นะช็อตตัดผิดขั้วตัดนะครับ ตู้เชื่อมนี่กินมหาศาลนะพี่น้องวัดนี่เอาลองเชื่อมเบิ้งเบิ้งวัดมันขึ้นเบิ้ง ดู เห็นไหมพี่น้องพันแปด พันเก้าพันเจ็ด หันตู้เชื่อมลากยาวๆเบิ้งขึ้นเท่าไหร่พันหก อ่าตามกำลังพันเจ็ด
พอแล้วเล็ก
พันเก้า เออนี่ครับนี่เพิ่นเฮ็ดบ้านเพิ่นก็เชื่อมไปหลายอยู่บัดนี้ผมมาอ่าเทศงานเนี่ยเพิ่งแล้วมาอัดวิดีโอนำส่งตู้นะครับ อ่านี่ ครับแบต แปดสิบห้าแอมป์ซ้ำพี่น้องสี่ลูกระบบสี่สิบแปดนะครับช็อตตัดผิดขั้วตัดอ่า อ่าช็อตตัดผิดขั้วตัดแบบไหนแล้วหาลวดก่อน ลวดใหญ่ๆเลย
เดี๋ยว
นะครับ
กาบหมด
นี่นะตู้แห้งๆนี่เดี๋ยว มันสิช็อตให้เบิ้งผิดขั้วให้เบิ้ง เออผู้ช่วยฮักให้นะ <laughs> ขอโทษหน่อย เทศให้เพิ่นเบิ้งกันเนาะถอดรองเท้าเลยเนาะแล้วก็ขีดินเลย
อืมคือบ่ขาด
เออ ให้ลูกค้ามาเทศเองบ่กล้าบ่
ฮะ
<laughs> บ่กล้า <laughs> ลูกค้าบ่กล้าว่าซั่นว่าอ่ะ ขออภัยนะพี่น้อง ช็อตกันดูดปลอดภัยหายห่วงครับตู้กันพ่นนี่ใส่แบบยาวๆลืมๆเลย อ่า ประกันให้ด้วยสองปี ครับ ชุดนี้ตู้ก็อยู่ประมาณสามหมื่นนะครับเฉพาะตู้นะ เพราะว่ามันความปลอดภัยและคงทนนะครับเน้นความปลอดภัยและความคงทนเนาะ กันตะพล พวกแผงพวกอะไรเพิ่งก็ซื้อเองนะครับ นี่คือให้พิเศษแล้ว ถ้าผู้ใดอยากได้ลิเธียมก็สั่งพี่น้อง สามสี่หมื่น โอ้มันเหล็กไงนี่ เออเอาแบบนี้ละ นี่พี่น้อง ดูนะ นี่ไม่ช็อตไม่ดูดเห็นบ่ไฟแตกพัดเลยไม่ช็อตไม่ดูดนี่ ผิดขั้วตัดช็อตตัดแล้วดูไฟนะครับนี่ตู้เชื่อมมาแห้งๆเลยนะนี่ ตู้เชื่อมไฟออกนะนี่ ผมจะแย่เบิ้งนี่ ไฟออกแล้วนี่ อันนี้เขาเล็ดลดลงมาเหลือสามร้อยสี่สิบสี่ นี่นะครับดูนะ เออ เป็นไง ปิดเบิดดับทุกอย่าง นี่นะครับนี่ไฟแห้งนะตัวนี้คืออ่าตัว terminal นี้เข้ากับ main เลย main หลัก แล้วก็เปิดไฟมาอัตโนมัติ นี่ลงเบิดเลย อืมเห็นไหม
ตอนนี้ก็บ่ายสามสิบนาทีแล้ว
นะ ไฟมาทำงานเหมือนเดิม อ่าให้สร้างผมมาลองดีกว่ามั้งนี่สร้างไฟระดับอ่าวิศวกรนี่ไฟฟ้าแรงสูงอ่ะแง่ที่ได้เซ็นลูกค้าเบิ้ง ไม่ย่านดอก มือใหม่ไปเครื่องแขน
<laughs> นี่ว่ะ
อ่าอันนี้คือช็อตนี่ปกติแล้วแง่เส้นเดียวมันดูดวะ
ฮะบ่
ถือละถือนิ้วถือไล่นี่
นี่
เออเห็นมาไล่นี่ตอนนั้นนี่กาวหาช็อตแล้วหมดนี่
นี่
นี่เขายังแง่เบิ้งนี่นะคือ
ตัดได้นี่
นี่
นั่น
เห็นไหมยังตกใจวิศวกรนะเห็นว่า
ตัดแล้ว
ตัดเลยเห็นว่าเงียบปิดเอาขึ้นเบรกเกอร์สูงสุดเลย ตัวละสามพันวัตต์อันนี้ก็หกพัน สามพันพีหกนี่พี่น้องเห็นปะเอาช่องลองอีกเบิ้งเปิดเปิดเบิ้งถูกเบิดแล้วนั่น
ดูมาเสร็จแล้ว
อ่า
เด็กเราก็ขาดมันเลยดิ
สร้างไฟฟ้าผมนะเอา เอาแบบสอดให้เราเบิ้งดูนั่น เบิดมือก็ได้พี่น้องแต่อยากให้เพิ่มเพิ่มอีกสองแผ่นนะ อ่าสองแผ่นอนุกรมกันก็เป็นสาม string มานี่ ยาวฮอดสามสี่ทุ่มหมดละ ลืมแต่คาลิเทียมก็ดีแห้ง
มาถูกการนึงยังมาตัดอยู่เอาเอา
<laughs> อ่า
เด็กเราก็สอดมันเอาพอละ
อ่า
เด็กเราขาดมัน
โอ้สบายเลยครับสำบานเบิดนี่เล็กหนาเท่าไหร่ครับมินสองหรือมินห้า เหมือนมินห้าผมว่าผมว่านี่ บ้านใหญ่ปะนี่ มินห้าผมแล้วเนาะแม่นมาเสียเปล่า มินห้าปะเลยนี่มินห้าเลยเนาะ ว่านี่แหละเพราะว่ามาตรฐานนี่แหละครับโครงสร้างเพิ่น เพิ่นสร้างไอ้ เขาเอิ้นว่าเรือนหอป่ะ เรือนหอรอรักกันป่ะ รีสอร์ทโอ้ นี่นะครับ แล้วเพิ่นก็มีชุดน้ำพร้อมนะชุดน้ำนี่แต่ลูกค้าเก่าผมลูกค้าเก่าเพิ่นพาไปเอาเนาะ เพิ่นใส่มาสองสามปีเนาะพาไปแนะนำก็ให้หลอดไฟหลอดหยังเพิ่นไปนี่หน้าเพิ่นนี่ก็ได้หลอดไฟแล้วเพิ่นไปเอาอีกกันวะ
เอาเอาครับ
เอาของเจ้าของมังหันพาเข้าไปเอาเพิ่มอีก
เต็มที่เลย
เต็มที่เลยเอาลิเธียมไปเนาะอ่านะครับผม สนใจก็โทรสอบถามเลยกันตภณโซล่าเซลล์ ดูแลตลอดชีพแน่นอนนะครับประกันให้เพิ่นสองปีนะครับนั่นแหละตู้ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะ อ่าสนใจโทรมาสอบถามนี่ก็มาลงคลิปให้เบิ่ง เป็นแนวทางนะครับคือของผมคือเน้นความคงทนและปลอดภัยนี่แหละ อ่าที่เพิ่นใส่กันใส่แบบยาวๆเลยใส่แบบ ทนอึดนะครับเพราะว่าเขามี อ่า การใส่งานจริงเทสให้เบิ่งแล้วก็มีการ อ่า ป้องกันความปลอดภัยนะครับป้องกันการผิดขั้วผิดขั้วตัดช็อตตัดมันก็เลยคงทนเพราะว่า คนคนซื้อน้ำตลาดซื้อหยังมาเขาบ่ได้มีระบบ protect ให้ อ่ามากมายอย่างบางทีมันผิดข้างมันก็มันก็ใหม่เลย อ่ามันช็อตมันก็พังเลย มอสเฟสเสียอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมก็ใส่หลักการนี่มันถึงคงทนนะครับคือเฮ็ดแบบใส่งานจริงให้ คุ้มค่ากับการลงทุนน่ะใส่ยาวๆอันใดที่มันใส่โดนมันก็จะมันก็สิได้ อ่ากำไรจากการใช้งานหลายนะครับนะ สนใจก็โทรมาสอบถามแล้วกันตภณโซล่าเซลล์อันดับแรกก็คือแอด ไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้ทั่วโลกทั่วโลกก็หมายถึง อ่าคนไทยที่ไปเฮ็ดงานต่างประเทศแหละเพิ่นก็แอดไลน์โทรมาก็สอบถามให้ไปติดพี่ให้น้องเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดเนาะให้ลูกให้เต้าพี่ป้าน้าอาก็ได้ แอดไลน์ด้วยหมายเลขโทรศัพท์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ มันจะขึ้นเลยกันตภณคนคิดได้นะครับถือปั๊มตัวใหญ่แหละ แล้วก็โทรได้ตลอดนะครับก็คือ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับไลน์เก่าเข้าไม่ได้นะครับไลน์เก่าเข้าไม่ได้คือผมนะเข้าไม่ได้แต่ อ่าท่านผู้ชมผู้ฟังสามารถเข้าไปได้แต่ว่าผมเข้าไปว่าตอบไปยังไม่ได้เพราะมันเยอะมากเป็นพันๆเลยนะครับไลน์เก่าก็คือเบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หก แต่ว่าโทรได้ แต่อาจจะติดบ่ติดก็ว่ากันเพราะว่าต้นไลน์ตอนมันเข้าไปได้แต่เบอร์ก็ยังอยู่หันแหละครับนะแต่เข้าไม่ได้เอ้าสนใจโทรสอบถามกัน กันตภณโซล่าเซลล์ อ่ะลำลากันไปก็ประมาณบ่ายสามสี่โมงเย็น เอาขอบคุณครับผม